เลยค่ะทุกท่าน ตอนนี้ก็ครึ้มมาเลย นี่ก็เป็นตรงหน้าบ้าน ฟ้า ด้านนี้ก็ก้อนเมฆก็แจ่มใสนะคะ อากาศกำลังดีเลย วันนี้อากาศดีค่ะ มีลมพัด ฝนจะมาอีกแล้ว ฝนตกทุกตอนเย็น เอ๊ะออกลูกหรือยัง ยังเลยค่ะ เขียว ฟ้า ด้านนี้ก็ก้อนเมฆก็แจ่มใสนะคะ อากาศกำลังดีเลย วันนี้อากาศดีค่ะ มีลมพัดเหมือนจะออกลูกเลยนะคะ แต่ก็ยังเลยค่ะทุกท่าน นี่ค่ะ ดูใกล้ๆเอ้ย ฝนจะมาอีกแล้ว ฝนตกทุกตอนเย็น ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ ความงามของธรรมชาติ นี่ก็ใบ ชะพูค่ะ งามงามนะคะ เขา นี่ค่ะ ก็มีธรรมชาติอยู่ตรงนี้แหละค่ะ แค่นี้แหละค่ะทุกท่าน งามได้รับน้ำฝนค่ะ งามมากเลย งามจังเลย มีความสุขนะคะทุกท่านกับธรรมชาตินะคะทุกท่าน <laughs> ต้นไม้ทุกอย่างเขียวงาม งามไปหมดเลย เป็นเลยค่ะทุกท่าน ตอนนี้ก็ครึ้มมาเลย นี่ก็เป็นตรงหน้าบ้าน พัดอ่อนๆอุ้ยนี่ก็ต้นมะยม ลงด้านนี้ก็โล่งเลยนะคะ แต่ด้านด้านนี้ก็ครึ้มเลยค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ก็ดูท้องฟ้ากันนะคะ ก้อนเมฆครึ้มมาเลย นกค่ะ นกก็บิก็มีความสุขนะคะ บินไปมาอย่างมีความสุข อากาศก็แจ่มใสค่ะทุกท่าน งามได้รับน้ำฝนค่ะ งามมากเลย งามจังเลย มีความสุขนะคะทุกท่านกับธรรมชาติงามได้รับน้ำฝนค่ะ งามมากเลย งามจังเลย มีความสุขนะคะทุกท่านกับธรรมชาติเลยค่ะทุกท่าน ตอนนี้ก็ครึ้มมาเลย นี่ก็เป็นตรงหน้าบ้าน งามได้รับน้ำฝนค่ะ งามมากเลย งามจังเลย มีความสุขนะคะทุกท่านกับธรรมชาติเกาะกลุ่มกันเป็นก้อนเลยค่ะก้อนเมฆ ฝนจะมาอีกแล้ว ก็ตรงหน้าบ้านเนี่ยแหละค่ะ <laughs> นกค่ะ นกก็บิก็มีความสุขนะคะ บินไปมาอย่างมีความสุข อากาศก็แจ่มใสค่ะทุกท่าน ครึ้มมาเลย ดูก้อนเมฆสิคะ เกาะกลุ่มกันเป็นก้อน ครึ้มมาเลย ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ ก็ยังดูดีอยู่นะคะทุกท่าน แต่ท้องฟ้า พัดปลิวสวัยเลยค่ะ อากาศกำลังดีเลย สดชื่นแจ่มใส อุ้ยนก เอ้ย ฝนจะมาอีกแล้ว ฝนตกทุกตอนเย็น ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ ต้นมะม่วงหาวค่ะกำลังออกลูกเลย นี่ก็ชมต้นไม้ท้องฟ้า ฝนจะมาอีกแล้ว ฝนตกทุกตอนเย็น ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะมยังไม่มีลูกเลยมะยมต้นนี้ใบงามงามค่ะ <laughs> งามแต่ใบนะคะ ลูกยังไม่ออกเลยวันนั้นเหมือน ก็มีธรรมชาติอยู่ตรงนี้แหละค่ะ แค่นี้แหละค่ะทุกท่าน ฝนจะมาอีกแล้ว ฝนตกทุกตอนเย็น ใบเขียวงามสวยเลยนะคะนี่ค่ะ ต้นมะยมใบเขียวงาม ต้นนี้ก็ นี่ค่ะ ถ่ายออกมาสวย ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ นกค่ะ นกก็บิก็มีความสุขนะคะ บินไปมาอย่างมีความสุข อากาศก็แจ่มใสค่ะทุกท่าน เอ้ย ฝนจะมาอีกแล้ว ฝนตกทุกตอนเย็น ก็มีธรรมชาติอยู่ตรงนี้แหละค่ะ แค่นี้แหละค่ะทุกท่าน สวยนะคะทุกท่าน <laughs> ต้นไม้ทุกอย่างเขียวงาม งามไปหมดเลย พัดปลิวสวัยเลยค่ะ อากาศกำลังดีเลย สดชื่นแจ่มใส อุ้ยนก ครึ้มมาเลย ดูก้อนเมฆสิคะ เกาะกลุ่มกันเป็นก้อน ครึ้มมาเลย เกาะกลุ่มกันเป็นก้อนเลยค่ะก้อนเมฆ ฝนจะมาอีกแล้ว ก็ตรงหน้าบ้านเนี่ยแหละค่ะ <laughs> อาร์ต สบายสบายค่ะ ก็สบายตาสบายใจ ลมว่าเอ๊ะออกลูกหรือยัง ยังเลยค่ะ เขียวความงามของธรรมชาติ นี่ก็ใบ ชะพูค่ะ งามงามนะคะเขา นี่ค่ะไม้ ต้นมะม่วงหาวค่ะกำลังออกลูกเลย นี่ก็ชมต้นไม้ท้องฟ้าอ่อนๆอุ้ยนี่ก็ต้นมะยมลมยังไม่มีลูกเลยมะยมต้นนี้ใบงามงามค่ะ <laughs> งามแต่ใบนะคะ ลูกยังไม่ออกเลยวันนั้นเหมือนเลยนะคะทุกท่าน <laughs> ต้นไม้ทุกอย่างเขียวงาม งามไปหมดเลย โอ้ใบเขียวงามสวยเลยนะคะนี่ค่ะ ต้นมะยมใบเขียวงาม ต้นนี้ก็นี่ค่ะ ถ่ายออกมาสุดด้านนี้ก็โล่งเลยนะคะ แต่ด้านด้านนี้ก็ครึ้มเลยค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ก็ดูท้องฟ้ากันนะคะ ก้อนเมฆครึ้มมาเลยเอ๊ะออกลูกหรือยัง ยังเลยค่ะ เขียวท้องฟ้า ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ เอ๊ะออกลูกหรือยัง ยังเลยค่ะ เขียวนกค่ะ นกก็บิก็มีความสุขนะคะ บินไปมาอย่างมีความสุข อากาศก็แจ่มใสค่ะทุกท่าน เหมือนจะออกลูกเลยนะคะ แต่ก็ยังเลยค่ะทุกท่าน นี่ค่ะ ดูใกล้ๆ ความงามของธรรมชาติ นี่ก็ใบชะพูค่ะ งามงามนะคะ เขานี่ค่ะพัดปลิวสวัยเลยค่ะ อากาศกำลังดีเลย สดชื่นแจ่มใส อุ้ยนก ก็ยังดูดีอยู่นะคะทุกท่าน แต่ท้องฟ้าเป็นเลยค่ะทุกท่าน ตอนนี้ก็ครึ้มมาเลย นี่ก็เป็นตรงหน้าบ้าน เกาะกลุ่มกันเป็นก้อนเลยค่ะก้อนเมฆ ฝนจะมาอีกแล้ว ก็ตรงหน้าบ้านเนี่ยแหละค่ะ <laughs> อันนี้ก็สวนน้อยๆกับธรรมชาติค่ะ อุ้ยลมกำลังมาเลย นี่ก็ต้นมะยมยังไม่มีลูกเลย มะยมต้นนี้ใบงามงามค่ะ <laughs> งามแต่ใบนะคะ ลูกยังไม่ออกเลยวันนั้นเหมือน ครึ้มมาเลย ดูก้อนเมฆสิคะ เกาะกลุ่มกันเป็นก้อน ครึ้มมาเลย สวยนะคะทุกท่าน <laughs> ต้นไม้ทุกอย่างเขียวงาม งามไปหมดเลย พัดอ่อนๆอุ้ยนี่ก็ต้นมะยม ลม ก็ยังดูดีอยู่นะคะทุกท่าน แต่ท้องฟ้า ว่าเอ๊ะออกลูกหรือยัง ยังเลยค่ะ เขียวเกาะกลุ่มกันเป็นก้อนเลยค่ะก้อนเมฆ ฝนจะมาอีกแล้ว ก็ตรงหน้าบ้านเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ความงามของธรรมชาติ นี่ก็ใบ ชะพูค่ะ งามงามนะคะ เขา นี่ค่ะฟ้า ด้านนี้ก็ก้อนเมฆก็แจ่มใสนะคะ อากาศกำลังดีเลย วันนี้อากาศ